ขอต้อนรับสมาชิกพระสอนศีลธรรม มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยทั้งที่ ได้สมัครเข้ามาแล้วแต่ยังไม่ผ่านกระบวนการการสอบวัดประเมินผล และรูปที่สมัครเข้ามาใหม่ ตามรายงานนั้น 253 รูป ซึ่งเป็นจำนวนมากพอสมควร ก็เป็น แนวปฏิบัติที่ทางสำนักงานพระสอนศีลธรรม มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้ถือปฏิบัติว่า เมื่อมีพระสอนศีลธรรมที่ลาออก ด้วยเหตุผลใดก็ตาม ก็จะทำให้ตำแหน่งที่ได้กำหนดไว้ว่าง เมื่อ มีการเข้าออก และขาดกันบ่อย จำเป็นจะต้องมีการสมัครเข้ามาซ่อม เสริมอัตราที่ขาดไป เพราะเป้าหมายในแต่ละปีงบประมาณนั้นเรามีงบประมาณจากภาครัฐ เราขอไปจำนวน 18,000 รูป ดังนั้นระบบงบประมาณก็ได้มาเป็นปกติมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยโดยสำนักงานพระสอนศีลธรรม ก็ได้สนองงาน ของคณะรัฐบาล สนองงานของสังคมประเทศชาติสนองงานของคณะสงฆ์สนองงานของ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในภารกิจงานบริการวิชาการด้านศาสนาแก่สังคม ทุกรูปก็ได้ตั้งใจในการที่จะรับรู้ข้อมูลข่าวสารและก็แอดหรือสมัครตัวเองเข้ามา สู่ระบบการสมัครเป็นพระสอนศีลธรรม สังกัดมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ก็เรียนถวายทุกรูปนะครับว่าโครงการพระสอนศีลธรรมนี้มี2มหาวิทยาลัย ก็คือของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย แล้วก็มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย งบประมาณภาระเหมือนกันนะครับซึ่งข้อวัดปฏิบัติอะไรก็ไม่แตกต่างกันเนื่องจากว่าเรา มีงบประมาณมาจาก ทิศทางเดียวกันมาจาก สำนักงบประมาณเช่นเดียวกัน แล้วเป้าหมายคือทำเพื่อเด็กเยาวชนในสถานศึกษา แล้วก็มีพระเป็นผู้ขับเคลื่อนเป็นสมาชิกในโครงการที่ทำงานสนอง ต่อนโยบาย ยุทธศาสตร์ในภาครัฐเกี่ยวข้องกับ ศักยภาพ ของบุคลากรหรือทรัพยากรมนุษย์ในประเทศชาติเรา ก็เขาพูดกันเป็น4คำด้วยกัน เก่งดีมีวินัย และภูมิใจในความเป็นชาติไทย 4คำนี้จึงเป็นเหตุผลที่เราจะต้องช่วยกัน ในการที่จะช่วยสอนพัฒนาอบรม ฝึกปรือลูกหลานของเรา ให้เข้าตรงกับ คำ4คำที่ปรากฏในยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศชาติตามรัฐธรรมนูญ ว่าเก่งดีมีวินัยและภูมิใจในความเป็นชาติไทย นะครับ แต่นี้ ก็ควรที่จะรับรู้รับทราบว่าบทบาทหน้าที่การเป็นพระสอนศีลธรรมในเบื้องต้น นะครับเผื่อ ใครทราบแล้วหากว่ามีศรัทธา ก็จะได้ทุ่มเต็มที่ ถ้าหากว่ายังลังเลสงสัยก็ต้องถอยออกไปก่อน เพราะฉะนั้นเป็น โครงการที่หวังผล หวังประสิทธิภาพ หวังผลคือต้องการให้พระสอนศีลธรรมนั้น เข้ามามีการเกี่ยวข้อง กับการขับเคลื่อนศีลธรรมให้กับเด็กเยาวชน สอง มีผลก็คือว่าเมื่อพระสอนศีลธรรมทำหน้าที่เต็มที่แล้ว ผลออกมาก็คือ ลูกหลานของเราก็จะเป็นเด็กที่ รู้จักความกตัญญูกตเวทีมีวินัย ใฝ่ในการทำความดี อันนี้ก็เป็นผล ที่เป็น ตัวอย่างและเป็นรูปธรรมวัดประเมินผลได้ จากที่ หลายๆรูปที่อยู่ในโครงการนี้ได้ทำงานกันมา ก็ มีผลงานอันดีงามโดดเด่นเป็นที่ยอมรับกับสถานศึกษา แล้วก็ตัวผู้เรียนเอง ประเมินผลในระดับภาพรวมก็ทำให้ มีการประเมินเรื่องงบประมาณว่าคุ้มค่าหรือไม่ ปรากฏว่าผลออกมานั้นงบประมาณเพียงนิดหน่อย ที่พระคุณเจ้า ทำงานแล้วรัฐบาล แต่เห็นอกเห็นใจว่าภารกิจของพระก็มี รัฐบาลก็ให้เรื่องค่าซื้ออุปกรณ์มาบ้าง ให้ค่าเดินทาง ที่จะเดินทางไป สอนในโรงเรียนต่างๆพอที่จะ ดำรงชีวิตอยู่ได้เล็กๆน้อยๆไม่มากนักเนื่องจากว่าเป็นภารกิจงบประมาณอุดหนุนให้เรา ได้ทำงานสนองยุทธศาสตร์ของชาติแล้วก็ สร้างความมั่นคงให้กับพระพุทธศาสนา วัดวาอารามก็จะได้อานิสงส์ว่าเด็กดีมีวินัยใฝ่ในการทำความดีอุปถัมภ์บำรุงพุทธศาสนาถวายข้าวปลาอาหารทำบุญสุนทรทานตามเทศกาลสำคัญ ของชาวพุทธ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกกันว่าหน้าที่ของพระสอนศีลธรรม ที่เรากำหนดเอาไว้ก็มีสัก4อย่างนะท่านนะ หนึ่งเข้าไปสอนสาระการรู้พุทธศาสนา ซึ่งเป็นหลักสูตรเป็นกฎหมาย ที่ใช้อยู่ในกลุ่มสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม แต่นี้เพื่อเป็นการให้ง่าย ทางสำนักงานพระสอนศีลธรรมก็มีคู่มือ ในการที่ทำให้พระสอนศีลธรรมนั้นนำไปใช้ นำไปสอน มีทั้งคู่มือที่เป็น สอนตามหลักสูตรสาระการเรียนรู้พุทธศาสนา สอนตาม เวลาจริงที่เราได้ตกลงกับโรงเรียนเอาไว้ ก็ประมาณเทอมละ18หรือ20ครั้งก็ไม่เกินนี้ เราก็มีคู่มือให้ นะแผนการเรียนรู้เป็นรายชั่วโมง จะมีเรียนรู้เรื่องอะไรเนี่ยเราคลี่ให้หมดเลยนะ ตั้งแต่ชั้นป.1 ถึงป.6 เราทำให้เบ็ดเสร็จเลยนะ ประการที่2เราก็มีแบบว่าคู่มือการจัดกิจกรรมสอนศีลธรรม แบบคละชั้นนั่นก็คือเป็นไปตามสภาพที่เราสอนนั่นแหละป.4 ป.5 ป.6 เรียนห้องเดียวกัน ท้ายวันศุกร์นี้เป็นต้นแล้วก็มีคู่มือจัดกิจกรรมให้กับพระสอนศีลธรรม สองประเภทนี้ หรือสื่ออื่นๆก็ตาม ที่จะอำนวยประโยชน์ให้กับพระสอนศีลธรรมนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยเรามีแขวนเอาไว้ อยู่ที่เว็บไซต์ของสำนักงานพระสอนศีลธรรม อันนี้มีให้เบ็ดเสร็จแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะท่านก็ไป search ไป shop แล้วเอามาใช้มาปรับใช้ ไปเพิ่มเติมได้ไปตัดต่อได้ไปเพิ่มเติมได้ ให้มันเจ๋งให้มันจ้าบให้มันดีที่สุดสำหรับเราในฐานะเป็นผู้สอนก็แล้วกันแต่ว่าเรามีตัวอย่าง แบบที่ดีให้ปรากฏอยู่ในคู่ นี่ก็ได้ภารกิจก็คือช่วยสอน สาระการรู้ศาสนา แบบนี้ต้องไปคุยกับคุณครูก่อนนะ สถานศึกษาและโรงเรียนเขามีผู้อำนวยการ มีครูรับผิดชอบ ครูรับผิดชอบคือหัวหน้ากลุ่มสาระ สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมก็ไปคุยกับท่าน จะให้อาตมาภาพ สอนสัปดาห์ละกี่ชั่วโมงสอนปไหนบ้าง แล้ววิธีการออกข้อสอบประเมินจะทำกันยังไง
พอ
อันนี้ก็ไปคุยกันให้ได้นะ ท่านที่สมัครมาใหม่ก็ไปคุยให้ได้ อาศัยตัวกับท่านความสัมพันธ์กับท่านผอ.กับครูเนี่ยกับโรงเรียนเนี่ยให้เชื่อมให้ติด นะเราจะได้ มีที่สอน แล้วโรงเรียนจะได้มีความภาคภูมิใจว่าเรามีพระสอนที่ทำเป็นของตนเองแล้ว เพราะนั้นระหว่างพระ
ไปซ้อนด้วยนะครับกับที่ไปนี่ไปด้วย เลย
กับโรงเรียน จะต้องมีการใช้สิทธิ์ร่วมกันนั่นคือว่า พระก็จะอ้างว่านี่โรงเรียนของเรา เราเดินเข้าไปสอบได้ นะตามสิทธิที่จะได้ท้ายรายการทดสอบได้ ผ่านเกณฑ์ นะก็มีบัตรให้เขามีบัตรปั๊บท่านก็เดินเข้าโรงเรียนได้แต่ว่าเรารับรองท่านแหละสถานะความเป็นพระสอนศีลธรรมถ้าหากว่าท่านมาปฐมนิเทศแล้ว แล้วก็สอบผ่านตามกฎเกณฑ์ที่ทาง สำนักงานพระสอนศีลธรรมนั้น ได้ บอกท่านว่าจะต้องทำอะไร1 2 3นะ นี่เรียกว่า สิทธิ์ของเราในการเข้าไปสอนเรามีแล้วหากว่าเราสอบผ่าน ท้ายในการนี้แล้วก็ถูกประกาศติดตามว่าประกาศผล เมื่อถูกประกาศผลนั่นแหละท่านเป็นสมาชิกพระสอนศีลธรรมแล้วเดี๋ยวเป็นสมาชิกต้องไปสอนต้องไปคุยกับครูบาอาจารย์เขา ว่าจะให้อาตมาภาพสอนห้องไหนวิชาอะไร กี่ชั่วโมง นะเราก็ต้องบอกว่าในการสอนของอาตมาภาพนั้นทางมหาวิทยาลัยเขาถวายค่านิตยภัต นะเดือนละ 2,500 ขอให้คุณครูช่วย ดำเนินการทางเอกสารให้ด้วย ก็คือท่านผู้อำนวยการจะต้องเซ็นเอกสารรับรองผล การสอนในการมาสอนของพระสอนศีลธรรม อย่างนี้ต้องทำทุกๆเดือน ทำเสร็จก็ต้องส่งมาทางตามสายให้ถึงกับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ก็มีทางวิทยาเขตทาง วิทยาลัยนะคอยดูแลท่าน ในหัวมุมเมืองต่างๆอันนี้แล้ว ข้อประเด็นข้อที่2ก็คือว่า ช่วยดูแลเรื่องการอบรมศีลธรรมจริยาหน่อย งานอบรมเช่นเย็นวันศุกร์สวดมนต์ไหว้พระฝึกหัดปฏิบัติธรรมฟังเทศน์ฟังธรรม50 นาทีแผ่เมตตาอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการอบรมศีลธรรมจรรยา หรือวันพระ วันพุธเป็นวันพระวันศุกร์เป็นวันพระนี้เป็นต้นนะ ทางโรงเรียนเขากำหนดไว้แล้วเราก็ไปช่วย นะเป็นพระก็ไปให้เด็กได้ทำบุญใส่บาตรเสร็จแล้วก่อนจะกลับก่อนที่ยถาก็ ให้ธรรมะสักหน่อย5 นาที10 นาทีก็วางแผนไว้ว่าเดือนหนึ่งวันพระก็4 ครั้งในนั้นคำเทศของท่านก็เป็นบทเรียนการสอนประมาณ4 ครั้ง เหล่านี้ ท่านก็สามารถเขียนมาเป็นภารกิจเป็นเนื้องาน ที่ จะเป็นเรื่อง ให้เบิกค่านิตยภัตได้อันนี้นะ ไม่ต้องเข้าห้องเรียนแต่ว่าอบรมศีลธรรมจรรยา นะให้มีเนื้องานมีคอนเทนต์เนื้อหาธรรมะ มีวิชามีหัวข้อ แล้วก็มีเวลาสอน กลุ่มเด็กคือกลุ่มไหน ให้มีเรื่องที่จะเขียนอยู่ในรายงานอันนี้ก็สามารถเบิกนิตยภัตได้2อบรมศีลธรรมจรรยาผ่านไปแล้วนะ3ช่วยกันติวเข้มธรรมศึกษาเป็นภารกิจของคณะสงฆ์ แต่ละปีเราก็จะมีส่งธรรมศึกษานะนักเรียนประถมหรือมัธยมเนี่ย ก็จะมีเรื่องการสอบธรรมศึกษา เพราะนั้นก็ไปช่วยคณะสงฆ์ นะช่วยคณะสงฆ์ ในการที่จะติวเด็กจัดห้อง แล้วก็คุมสอบ ให้เป็นตามระบบระเบียบของคณะสงฆ์ที่กำหนดไว้นี่ก็เรียกว่า คอยติวเข้มเรื่องสอบธรรมศึกษา และสุดท้ายข้อที่4ช่วยร่วมด้วยช่วยการพัฒนาเรื่องโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ ซึ่งตอนนี้โรงเรียนวิถีพุทธเป็นความหวังของคณะสงฆ์เป็นความหวังทางการศึกษา นะชักอ่อนแรงเต็มทีหากว่าเราไม่ช่วยกันนะ เห็นที่ว่าโครงการโรงเรียนวิถีพุทธก็คงจะ ไม่มีในประเทศไทยแล้วก็ต้องอยู่ที่ ครูบาอาจารย์ช่วยกันฝืนแข็งขืนเอาไว้ ไม่อย่างนั้นก็โครงการนี้ก็จะไม่มีแล้วก็จะเสียเวลาในการที่พลิกฟื้นอีกนะ เพราะนั้นก็ช่วยกันดูแลด้วยโครงการโรงเรียนวิถีพุทธนะ ก็ไปดูหน่อยว่า โรงเรียนเรามีป้ายอะไร ป้าย โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนวิถีพุทธนั่นแหละท่านต้องไปช่วยกันพัฒนา เพราะว่าโรงเรียนวิถีพุทธเขามีตัวเกณฑ์ตัวมาตรฐานตัวชี้วัดอยู่ นะจะทำยังไงให้ประสบความสำเร็จส่งประกวด เป็นวิถีพุทธนำเป็นวิถีพุทธราชทานจะทำยังไงต้องช่วยกัน นะมีคู่มือ นะมีแนวทางในการดำเนินการ แต่จากนั้นที่ท่านเป็นพระสอนนิธรรมท่านจะรู้เรื่องนี้ดี ท่านก็ไปดูในข้อมูล ว่าแนวทางการดำเนินการโครงการโรงเรียนวิถีพุทธเขาทำกันอย่างไร นะท่านก็ไปเลยนะ ตอนนี้ พระอาจารย์สมเกียรติกิติยาโนในโรงเรียนสงฆ์นครลำปางเนาะ นี่อยู่ที่วิทยาลัยสงฆ์แล้วอยู่ที่โรงเรียน อาจารย์สมเกียรติครับ ตอบผมหน่อยครับอาจารย์สมเกียรติกิติยาโนวสนครลำปางเนี่ยเป็นพระอาจารย์อยู่ที่วสนครลำปางใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่นน่ะสิ นึกว่าเป็นห้องเรียนนึกไปนึกมา เห็นมีโยมเดินไปเดินมาเอ๊ะน่ากลัวเป็นพวกเราอยู่ข้างหลังนะ <laughs> อันนี้มาเฝ้าดูใช่ไหมว่าสมาชิกสมัครใหม่เนี่ยเข้ามาในห้องซูมหรือเปล่าเนอะใช่ไหมอาจารย์สมเกียรติใช่ไหม
ครับ
นะเห็นไหมพระอาจารย์ที่เป็นหัวหน้าสายทางเรียนสงฆ์ก็มาเฝ้าดูว่าสมาชิกของตัวเอง ที่สมัครผ่านเข้ามาแล้วเราจะต้องเข้าปฐมนิเทศเนี่ยสมาชิกของ นครลำปางเข้ามาบ้างหรือเปล่านะเขาก็มาแอบมองดูนะ <laughs> ติดตามประเมินผลนะ อาจารย์นิรันดร์ปัญญาวชิโรนี่เป็นใครล่ะเป็นพระอาจารย์หรือว่าเป็นสมาชิกพระสอนศีลธรรมครับ
เป็นสมาชิกพระสอนศีลธรรมครับ
อ๋อเข้ามาที่ วิทยาลัยสงฆ์ใช่ไหม
ครับ
แสดงว่าถ้าอาจารย์สมเกียรติก็สมัครใหม่ใช่ไหมเนี่ย อาจารย์สมเกียรติเหมือนกันเปล่า
ใช่ครับสมัย
นี่ก็เรียกว่าติดตามเลยนะติดตามเลยนะเนี่ย ติดตามเลยมาสมัครยันที่เลยนะเนี่ย ก็ยินดีต้อนรับนะครับถ้าอย่างนี้ได้แน่นอน <laughs> มายันที่แสดงเฝ้านะเฝ้าตำแหน่ง ตอนนี้ต้องมีเฝ้าตำแหน่งเนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่า มีพระอาจารย์เนี่ย สนใจในการสมัครเป็นพระสอนธรรมกันเยอะถ้าไม่เฝ้าจริงๆนะ โอ้ก็ตำแหน่งนี้ก็คนเอาไปกินแล้วนะ เพราะว่าแต่ละ เดือนแต่ละปีงบประมาณนั้นนะ ก็จะมีพระที่ต้องการที่เป็นพระสอนธรรม เฝ้าตำแหน่งอยู่นะถ้าตำแหน่งว่างเขาก็มาเข้ามาเลยนะ ถ้าเก่าเนี่ย มาแล้วแต่ว่าไม่สอนเนี่ย เขาก็คัดชื่อออกนะ เขาจะไม่นิมนต์เป็นสิริมงคลในบัญชีพระสอนศีลธรรม เขาไล่ออกโดยอัตโนมัติเลยนะไม่ง้อนะไม่ง้อนะ เพราะว่ามีพระที่จะมาทำหน้าที่เยอะมาก เช่นในเดือนนี้สมัครมาแล้วเท่าไหร่ล่ะ250 กว่านะ แล้วเรากำลังมีหนังสือลงไปให้สำรวจพระสอนศีลธรรม ใน โควต้าของตนเองเช่น นครลำปางเนี่ย มีโควต้าให้เท่าไหร่แล้วตัวเองก็ต้องรายงานว่าตกลงปีงบประมาณ 2518 เนี่ย ซึ่งจะใช้ในเดือนตุลาในปีนี้นะจะสู้ในยอดเดิมไหม นะหรือว่ามีพระไม่ถึงจะขอลดเนี่ยถ้าขอลดประมาณอัตรานี้เราก็ไปตั้งจังหวัดอื่น จังหวัดอื่นก็ได้ไปนะ พระนครลำปางก็เสียประโยชน์ไปอย่างเงี้ยเราต้องช่วยกันมายืนยัน สิทธิโควต้าในแต่ละจังหวัดนะซึ่งมีวิทยาลัยสงฆ์เช่นนครลำปางก็เป็น วิทยาลัยสงฆ์ที่ดูแล พระสอนศีลธรรมนครลำปาง อย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นผมก็ขอต้อนรับนะครับในฐานะเป็นหัวเรือใหญ่ นะโครงการพระสอนศีลธรรมมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ก็ขอต้อนรับสมาชิก พระสอนศีลธรรม ที่เข้ามาสมัครใหม่ แล้วก็ท่านที่ยังค้างอยู่ที่ทำการบ้านไม่ผ่านก็ขอให้ทุกท่าน ได้อยู่กับรายการแล้วก็ทำการบ้านนะให้ผ่าน ประเมินความรู้เบื้องต้นนั้นเองนะครับถ้าผ่านแล้วก็จะ รอประกาศ ว่าเราจะเป็นพระสอนศีลธรรมสังกัดมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยหรือไม่ก็ ติดตามกันไปนะเป็นอันว่าผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีปฐมนิเทศพระสอนที่สมัครเข้าใหม่ๆประจำเดือน สิงหาคมนะ สิงหาคมนี้แหละ นะขอทุกท่านได้ทำหน้าที่กันต่อไปนะก็ขอให้ทุกท่านนะประสบความสำเร็จ เราได้เป็นพระสอนธรรมกันทุกรูปครับธรรมะสวัสดีครับ